งั้นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZVHK Cast Game Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Saints Row the Third ว่าทำไมมันแหลกขนาดนั้น คือมันน่าจะเป็นตรงที่เล่นกันสองคนเนี่ยแหละครับ ตอนเล่นคนเดียวนี้มันไม่กระตุกเลย แล้วผมคิดว่าหลังจากนี้จะ cast คนเดียวแล้วนะครับ พวกจำพวกเกม Saints Row the Third เอ้ย Saints Row นะครับ หลังจากนี้จะมาอีก3ภาค โอเคนะครับ งั้น ผมจะคลิปนี้แค่จะมาอธิบายเล็กๆน้อยๆนิดๆเดียวๆนิดเดียว อย่างเกม Saints Row the Third ว่าทำไมมันโคตรจะแหลก มันก็อธิบายไปกี่รอบแล้วไม่รู้ หลังจาก Saints Row the Third คือ Saints Row IV ก็จะเล่นเดี่ยวเหมือนกัน แต่ Saints Row Gat Out of Hell นี้เล่นได้คนเดียวอยู่แล้วไม่เป็นไร ซึ่งก็คือตามนั้นนะครับ แล้วคลิปหลังจากคลิปนี้ก็จะเป็น Lego Batman นะครับ ก็เกมสมัยเก่าละไม่เป็นไร เอามา cast หน่อยดีกว่า ย้อนไปวัยเด็ก <laughs> แล้วก็หลังจาก Lego Batman ภาคแรกนะครับ ก็จะเป็น Lego Batman ภาค2แล้วก็ภาค3 แล้วก็ Lego Marvel Super Hero 3ภาค แต่ไม่รู้จะอาจจะมีแบบพวก Saints Row ลงมาขั้นหน่อยนะครับ ประมาณนี้ งั้นก็ อย่างน้อยก็ช่วยเข้ามากดไลค์ Subscribe สักนิดนึงก็ยังดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ดี โอเค ถือว่าเป็นทำบุญแล้วกัน <laughs> โอเค งั้นก็ขอฝากเรื่องแนวด้วยนะ เรื่องแนวของผมนี่ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูสักหน่อยก็ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำให้คลิปมันดีขึ้นพวกตัดต่อใส่ intro อะไรนี้เพิ่มเข้าไปนิดนึงก็อาจจะมีนะครับ แต่อาจจะนานหน่อยกว่าจะใส่อาจจะปรับปรุงจำพวกหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ปรับเสียงให้มันเบาลงอะไรนิดนึง ให้เสียงใน แล้วก็ตอนอัดเกมตอนแคสเกมนี่ก็จะไม่ดังเกินไปอะไรประมาณนี้ จะไม่พูดดังเกินไปแล้วประมาณนี้นะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ อีก3นาที <laughs> บ๊ายบาย